ถ้าเกิดเราทำดีกับเขาแล้ว แต่ก็เขาก็ยังทิ้งเราไปนะคะ วันนี้ LadyJu มาไขข้อแก้ปัญหาสิ่งนี้ให้กับคุณสามารถเดินหน้าต่อไปนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราทำดีเราก็ต้องทำดีกับคนที่เห็นค่าของเราเท่านั้นค่ะ ใครที่ไม่เห็นค่ากับเรา เราไม่ต้องเสียเวลาทำดีค่ะ แค่ตัดเขาออกจากชีวิตโชคดีค่ะ ที่คุณได้รู้นะวันนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่โชคดีมากนะ ดีกว่าเสียเวลามากกว่านี้นะคะ และสิ่งที่ควรจะทำก็คือ คุณกลับมาโฟกัสตัวเอง และคิดว่าตั้งคำถามว่าฉันจะหาใหม่ได้ดีกว่านี้ได้อย่างไรนะคะ ก็เป็นวิธีที่มันสามารถทำได้จริงคุณเชื่อไหมคะ ทุกครั้งที่คุณเจอการอกหัก คุณจะเจอคนที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าคุณยังเจอคนประเภทเดิม เป็นเพราะว่าคุณไม่เคยตัดอดีต และคุณไม่เคยเชื่อค่ะ ว่าคุณจะหาดีได้กว่าเดิมนะคะ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณหาแฟน หรือหาคนรักที่ได้ที่ดีกว่าเดิมก็คือ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณหาดีได้ และต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ก็ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ กับคนที่ไม่ให้ค่าเรา เราไปให้ค่ากับคนที่เขาเห็นค่าเราเท่านั้นค่ะ โอเคนะคะ